สวัสดี FC ช่อง YouTube รถเกี่ยวข้าวบ้านทุ่งใหญ่ครับผม วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตงานให้ชมกันครับผม มี FC คอมเมนต์เข้ามา ให้อัปเดตงานเจ้าไทเส็งคันนี้ครับผมให้ชมกันครับผม ก็น่าจะเป็นท่านเจ้าของรถเนาะ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทำให้ชมกันครับผม ว่างานคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ ตอนนี้ก็ถ่ายทำกันตอนเช้าๆครับตอนที่ช่างยังไม่มาครับจะได้ไม่วุ่นวายครับผมจะได้ไม่เสียงดังด้วยครับ ก็คันนี้หลักๆก็จะมี เสริมเป็นใบเกลียวดันครับผม จากเดิมทีที่เป็นผุโผครับ ก็ เป็นลูกเดิมครับผมลูกเดิมเสริมใบใหม่ครับ ทำเป็นเกลียวดันครับผมหลักๆกับคันนี้ครับผม เป็นงานเกลียวดันครับ แล้วก็จะมีแก้ข้างในตู้ใหม่ครับทั้งระบบครับข้างในตู้ ก็จะมี นะครับ เดี๋ยวพาไปชมข้างบนครับ ชุดสี่รอบวงเดือนครับเปลี่ยนใหม่หมดครับผม สี่รอบวงเดือน ครับ ใบตบฟางครับ เสริมใหม่ครับใบตบฟาง ก็ ตัวลูกตีนี่เลาะใหม่แล้วก็ทำใหม่หมดครับผม ก็จะมีเป็นชุดท่อแทงข้างครับท่อน้ำพุครับ คันนี้ ครับผม ก็กำลัง เร่งให้ลูกค้าครับช่วงนี้ต้องเร่งปล่อยรถครับผม นะครับสนใจก็ ลองสอบถามกันเข้ามาดูครับผม นะครับ ปล่องฟางครับปล่องฟางช่วงท้ายจัดทรงใหม่ครับ ปล่องฟางช่วงท้ายจัดทรงให้ลูกค้าใหม่ครับผม ลูกค้าก็อยากได้ให้เป็นรถทรงใหม่ๆเนาะ <laughs> ใหม่ๆให้มันดู โฉบเฉี่ยวดูเท่ขึ้นครับผม แต่ก็ทีมช่างก็ เอา เท่าที่ทำได้ครับ ให้มันแมทกันที่สุดครับผม ช่วงป่องฟางครับ ก็รายละเอียดยังไม่เสร็จดีครับผม ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ อันนี้ก็จะมีหลักๆก็จะมี เสริมใบเป็นเกลียวดันเนาะแล้วก็มีท่อแทงข้างครับผมแล้วก็จัดทรงช่วงท้ายใหม่ครับผม ก็ข้างในตู้ข้างในตู้ ชุดลูกตีลูกนี้ทำใหม่หมดครับผม กับไทเซ็งคันนี้ครับผม เดี๋ยวพาไปชมเจ้ามดตะนอยครับมดตะนอยไทเซ็งอีกคันหนึ่ง ที่ตัดช่วงล่างขึ้นใหม่ครับ ตัดช่วงล่างแล้วก็ สร้างเฟรมขึ้นมาใหม่ครับผม ทีนี้ก็เป็นไทเซ็งเหมือนกันครับเป็นเจ้ามดตะนอยไทเซ็งครับ ช่วงล่างสีส้มครับ อันนี้ก็เป็นตัวเดิน12ครับตัวเดิน12 HT ครับผม ก้อนตัวเดิน12 HT ก็ช่วงล่างก็ คือ ดันเข้ามาประกบกันเมื่อวานครับผมตอนนี้ช่างก็กำลังช่าง เชื่อม ตั้งเสาตัวรถกับช่วงล่างครับผม ตอนนี้ช่างเริ่มทำงานแล้วครับช่างเริ่มเข้ามาแล้ว ยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมกับงานช่วงล่างรถเก่าเอามาขึ้นช่วงล่างใหม่ครับผม หรือว่ารถเก่าบิวใหม่ทั้งคันครับผม ลองสอบถามกันเข้ามาดูครับผม เดี๋ยวพาไปชมฝั่งนู้นครับ ตอนนี้ roller บน2ลูกครับ roller ล่าง11ครับผม roller ทั้งหมด13ลูกครับผม รองรับการกระดกครับ ตอนนี้ก็ เชื่อมเสร็จก็ รอลูก roller ด้วยแหละผม พอดีท่านลูกค้ายังไม่จัดหาเข้ามาให้อะไรบางส่วนครับ ก็มีน่าจะเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนใบใหม่ด้วยครับผม แล้วก็จัดตามงบครับผมจัดตามงบให้ท่านลูกค้าครับผม ไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรใหม่ทุกอย่างครับ ตัวเฟรมขึ้นใหม่แต่ว่า roller พวกโซ่พวกใบลูกค้าก็จัดหามาเป็นมือสองอย่างนี้ก็ได้ครับผม ก็ แล้วแต่ว่าลูกค้าจะจัดหามาได้เท่าไหร่ครับผมหรือว่าลูกค้าจะให้เราหาให้ก็ได้หมดครับผมถ้าลูกค้าหาได้ถูกก็เอาตามที่ลูกค้าจัดเข้ามาก็ได้เหมือนกันครับผม ก็คือให้ท่านลูกค้าประหยัดงบประมาณที่สุดครับผม ยิ่งช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เนาะครับผม ยังไงผมก็จะอัปเดตให้ชมอีกทีครับผมทั้ง2คันครับตอนที่งานเสร็จสมบูรณ์ครับผมยังไงก็ ฝากกดติดตามครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม กดไลค์กดแชร์ได้ครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม ยังไงคลิปนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ทีมงานขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม